สวัสดีค่ะพบกับ channel Paoyingchub วันนี้นะคะจะมาทำ reaction ของ Punch Hannah โฟร์ Eve นะคะ คู่กัดประจำวง HELL-O มิตร อี พี ยี่สิบเจ็ด จ้า ก็อันนี้มีคนแนะนำมานะคะ ใต้คลิปแล้วกุ้งเห็นพอดีนะคะ ก็เลยทำเลยดีกว่านะคะ ก็มาค่ะเริ่มกันเลยนะจ๊ะ คือจะบอกว่าเป็นคู่กัดประจำวงนะที่กัดกันน่ารักมากเลยนะ กุ้งเคยเห็นคลิปแบบคลิปหนึ่งที่เหมือนแบบเขาเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเขากัดกันฉ่ำดีนะชอบมาก <laughs> นะจ๊ะเออแล้วพันเขาก็ชอบอยู่แล้วด้วยและแฮนนาก็คือแบบเลิศอยู่แล้ว มาค่ะเริ่มเลย ยี่สิบสอง นาที โอเคค่ะนับหนึ่ง สอง สาม ไป
อ่ะแล้วความแตกต่างระหว่าง day one กับปัจจุบันตอนเนี้ยเป็นยังไงบ้าง
เยอะค่ะ เยอะอะ
เขาอ้อนเราเหรอ
หนูไม่รู้ว่าอ้อนคืออะไร แต่หนูไม่ชอบแล้วกัน แต่หนูไม่ชอบแล้วกัน
พี่แฮนนาเป็นคนที่ชอบกระจกมากค่ะทุกคน ถ้าไม่รู้จะเรียกหาพี่แฮนยังไงก็ให้เอากระจกมาตั้ง
ยังไง
ตอนเด็กไม่มั่นใจในตัวเองมั้ง พอเราสวยขึ้นเราไม่ชินกับหน้าตัวเองไง พอเราสวยขึ้นเราไม่ชินกับหน้าตัวเองไง
เลิศโคตรเลิศอ่ะ
พอเราสวยขึ้นเราไม่ชินกับหน้าตัวเองไง
อุ้ย เลิศอ่ะ ก็คือ ฮันน่าเลิศนะ แต่ชอบฮันอ่ะ เป็นอะไรที่แบบ
ก่อนอื่นแก้วข้างหน้าถือว่าเป็น
จริตดี
welcome drink ให้น้องๆทั้งสองคนหยิบก่อนคนละแก้ว
หนูชอบเลขสาม
เออ
นี่ พี่หนูเล่าหนูเล่าก่อนก่อนเข้าซีนได้ปะ
อ่า
ก่อนเข้าใช่ไหมพี่เขาบอกว่า
เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีแก้วให้เรา มันจะมีแก้วอีกับแก้วปกติ
หนูก็นั่งอยู่เฉยๆค่ะ เพราะว่าแบบเราต้องการความตื่นเต้น พี่แฮนยืนแล้วก็มองแล้วก็ อุ๊ย มันมีฟองสี่แก้ว มีแก้วนึงไม่มีฟอง
ไม่เอาตรงว่าต่อให้ฉันเลือกฉันก็ไม่รู้หรอก ฉันแค่เลือกตามเลขที่ฉันชอบ
นี
เอองั้นหนูเลือกแก้ว
่
เบอร์หนึ่งเธอคือ number one
แรกว่าพี่ ใช่แล้ว
เนย
กินแล้วกิน
อ๋อ คือเดี๋ยวกลัวน้ำพูดอะดิ
เออ
เออ
Delicious one more
<laughs>
ไม่มึงปลอมมากค่ะ
เออ
น้ำสะอาด
หล่อหล่อ นี่สินะ ทักษะการเรียน acting ของฉัน
เออ
มันสุดยอดอ่ะ
เออ
จะได้ทำดี
เออ
เออหนูไม่ได้ทำดิ
ออกคือเฉลยแล้ว
ก็คือสามแก้วนี้คือเค็ม
หนูอยากลองชิมป่ะล่ะลูก
อ๋อ ไม่ไม่เป็นไร
<laughs> เอ้ยค่ะ
เหตุการณ์ครั้งแรกที่เจอกัน เรื่องราวมันเป็นยังไงของเราทั้งสองคน
หมั่นไส้
เอ้
เฮ้ย
คือเรารู้จักกันในรายการแข่งขัน
ย
โฟร์อีฟ
อ่ะ
Girl Group Star นะคะ แล้วก็คือยุคสมัยนั้นแข่ง
สวยมาก
Girl Group Star เนี่ย TikTok กำลัง mass ไอพวกเต้นเต้นอะไรเนี่ยแบบเคยเห็นน้องผ่านๆแต่ไม่ได้สนใจเพราะไม่ได้สวยเพราะไม่ได้สวย
อืม อ่ะ
อุ้ยแรงมาก แรงมาก คู่กัดกันจริงๆเหรอมึง
ไอ้พวกเต้นเต้นอะไรนี่แบบเคยเห็นน้องผ่านๆแต่ไม่ได้สนใจเขาไม่ได้สวยเขาไม่ได้สวย
อืม อ่า
แรงมาก
ไอ้คือเราก็เห็นมันผ่านคือจำหน้าได้เพราะว่าหน้าพันแบบคือที่บ้านหนูไม่ค่อยมีหน้าแบบนี้
แรงมาก
ไม่หน้าเก๋
คือแบบ I เห็นอยู่ใน TikTok ใช่ไหม I ว่าแบบ you ถ้าไปลาวนะ คือหน้า you แปลกมากคือแบบ
ใช่ คือหน้าแบบนี้มันไม่ค่อยมีไงพี่มันก็เลยแบบไม่แปลกที่เราจะสะดุดตาใน
อืม อ่า
TikTok พอรู้ว่าเขามาแข่งด้วยเนี่ยเราก็คิดว่าแหมแซ่บ
เอ้ย
เสียงพันเปล่งเสียงออกมาคือแบบสวัสดีค่ะพี่ แล้วคือมันมัน opposite กับหน้าน้องไง
เออ
นั่นก็คือ first impression ที่เห็นว่าแบบเออเสียงน้องมันตรงกันข้ามกับหน้าดี
คือของพันนะเห็นพี่แฮนครั้งแรกอะพี่แฮนเงียบมากก็สงสารเขาว่าแบบโอ้ยดูไม่มีเพื่อนคบอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ถ่าย
อืม
อี พี
คือได้เลยเหรอ คือแบบว่าคุยกันอย่างนี้เลยเหรอ เออเก๋ว่ะเลิศ
แรก ตอนนั้นถ่ายเสร็จปุ๊บไปห้องพักพี่แฮนน่าแบบอ้าวอ้าวอ้าวหนูแบบ
เออ
อยู่ดีๆกลายเป็นแบบคน alert แล้วก็เป็นคนที่ energy เยอะมากแบบงงมาก
อืม
เป็นเพราะเรากินน้ำตาลค่ะ
จริง
แล้วพอเรากินเข้าไปแล้วเราดีดมากๆอะค่ะผีเข้าอ่ะพี่คือมันก็ดีดแล้วทุกคนก็ช็อกแบบก่อนหน้านี้เธอแบบไม่ได้เป็นแบบ
อืม อ่า
คือไม่ใช่คนนี้เออ
นี้ แต่ตัวหนูหนูก็แบบรู้ตัวนะว่าแบบเออก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้เป็นแบบนี้แต่แบบ
อืม
สังคมเราหรอก
สังคมเราเหรอแล้วความแตกต่างระหว่าง day one กับปัจจุบันตอนเนี้ยเป็นยังไงบ้าง
ไม่ชอบกันเหมือนเดิมค่ะไม่ชอบกันเหมือนเดิมค่ะ
เป็นคนแบบ
คู่รักนักกัด
ไม่หมายถึงอะไรนะพี่
เป็นภาพลักษณ์แล้วก็นิสัยอะมันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงไปบ้างตั้งแต่ day one กับวันนี้
หยิกหลังอ่ะ
ก่อนหน้านี้เราไม่ได้รู้จักเอยรู้จักรู้จักรู้จักแบบอะไรเยอะขนาดนั้นก็เลยไม่รู้ว่าลุคน้องอะไรยังไงเป็นยังไงมีความเป็นผู้หญิงอะคือเห็นลุคแบบนี้แต่น้องแบบ
ค่ะ งุ้งงิงงุ้งงิงขี้อ้อนอะไรอย่างงี้หรอ
มาก
อ
สุด
เยอะเลย
ื ม
เยอะ
เขาอ้อนเราเหรอ
หนูไม่รู้ว่าอ้อนคืออะไรแต่หนูไม่ชอบแล้วกันแต่หนูไม่ชอบแล้วกัน
เรารู้สึกว่า
แรงมากเลิศ
ต่างกันมากนะสำหรับหนูเพราะว่าช่วงแรกๆอ่ะหนูไม่ค่อยได้คุยกับพี่แฮนเลยพี่เราไม่เคยได้เจอกันในรายการเลยใช่ปะเราสองคนไม่เคยเลยปะ
คือเขาอยู่สวอนหนูอยู่ยูนิคอร์น
เหมือนได้เจอกันแค่แบบแป๊บเดียวมากๆแล้วพอช่วงที่เดย์เสร็จอ่ะก็ยังไม่ได้คุยกันบ่อยนะพี่แล้วหนูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทุกวันนี้มันเดินทางมาถึงจุดที่แบบใน TikTok ขึ้นช่อง search ว่าแบบพันแฮนนากัดกันได้ไงก็ไม่รู้
โอ้
แฮนน่าและคู่กัดของเขา
เฮ้ยอันเนี้ยแหละที่กูเห็นอ่ะ
ถ้าสงกรานต์ไม่มีที่เล่นมาเล่นในใจเราก็ได้นะ
โอเค
ยกเว้น
ด้วยความที่อยู่ด้วยกันตลอดอะเนาะมันก็สนิทกันมากขึ้นแหละถึงแบบว่าในโซเชียลจะเห็นว่ากัดกันจริงชีวิตจริงก็กัดกันยิ่งกว่านั้นค่ะ
อืม ก็กัดกันอยู่นะ
เรารู้สึกว่าอยู่อยู่ด้วยแล้วสบายใจอะไรเงี้ยเขาดูเป็นคนที่แบบคอยช่วยเหลือแล้วก็
อืม
support อย่างเวลาไปงงไปงานข้างีนอกก็จะแบบเฮ้ยพันอยู่ถ่ายรูปไหมแบบได้รูปหรือยังไอเราก็เรื่อง
พูดด
อืม
มากไงก็แบบขอขออีกทีไม่ให้พี่แฮนพี่แฮนแล้วก็ถ่ายให้อะไรเงี้ย
อ่า
นี
เราเรื่องไหนที่คิดว่ามันเราคลิกกันที่สุด
่ <laughs>
หนูว่าพันเป็นคนง่ายๆอะค่ะ แบบว่าชวนทำอะไรก็ทำด้วย ไม่ค่อยปฏิเสธคนเท่าไหร่ใช่แล้วหนูก็เป็น type แบบนั้นที่ไม่
อืม
เออใช่ใช่
ค่อยปฏิเสธใคร มันก็เลยแบบว่าทำไปกันได้ค่ะ
เหมือนแบบหนูชวนพี่แฮนพี่แฮนก็ทำพี่แฮนชวนหนูหนูก็ทำอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ได้แบบอุ้ยขี้เกียจว่ะไม่ค่ะฉันสู้ฉันทำกับเธอ
ใช่
มันมีอันที่ประทับใจไหมคะอย่างเช่นแบบเราชวนอันนี้แล้วแบบอุ้ยไม่คิดว่าจะแบบไปว่ะแต่ว่าก็ไปกับเราอะไรอย่างเงี้ย
นี่เลิศ ชอบ
มันก็มีบางคลิปที่แบบ mass มากๆ คือแบบตึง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 
ตึงตึงเออ
อ๋อ ไป <laughs>
คือถ้าสมมติไปชวน member คนอื่นเขาไม่น่าเล่นอะไรเขาแบบ
อืม
อ
ดูไม่อินเท่าไหร่
ื ม
เรื่องของเพื่อนเรื่องไหนที่อยากประกาศให้รู้ให้โลกรู้ไหมว่าแบบเพื่อนเราคนนี้มันน่ารักนะ
ใครที่อยากจีบไอ้พันธุ์ละกัน
อะไรอ่ะ
เอาใจใส่นะ เออแบบถ้าใครชอบคนขี้อ้อนชอบแบบ
เฮ้ยทำอะไรอยู่ทำไมยูยิ่งยงเม้งอะไรแบบเนี้ย
คนนี้คือตอบโจทย์คุณมากที่สุดใช่อาจจะเรื่องเยอะหน่อย
โอ้ยตายแล้วไทยแมว
อาจจะเรื่องเยอะหน่อย อาจจะเรื่องเยอะหน่อยแต่ตามใจ
<laughs>
ไว้เถอะใช่คือน้องเป็นคนน่ารักค่ะ
ขนลุกนะพี
ประมาณนี้
่เขาเรียกหนูน้องอะรายการแรกเลยนะ
ไม่คือปกติ
เขาเรียกหนูน้อง
ปกติเวลาฉันออกรายการที่ไม่มีพวกเธอ ฉันก็เรียกพวกเธอน้อง
อุ้ย
เฮ้ย
มัน
สบายใจแล้วสบายใจแล้วจริงๆพี่แฮนนาเป็นคนเอาใจใส่เหมือนกันนะคะหมายถึงว่า
พี่ฮันน่า
พี่แฮนนา
<laughs>
เขาไปเวิร์กช็อปทำดอกไม้ เขาก็จะแบบมีดอกไม้ติดมือมาให้พวกเราโฟอีฟอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เขาชอบเขินนะทุกคน
คุยสนุกมากเลยอ่ะ
เรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่น่าแกล้งอะ เพราะว่าแบบเวลาแบบเนี่ยเขาก็จะแบบหลบอะไรอย่างเงี้ย เออ น่าเอ็นดู
นิสัยไหนที่อยากจะหยุมหัวเพื่อนเราละ
หยุ่มหัว
มีเรื่องอะไรบ้าง
ของพันหนูไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่คนอื่นอาจจะชอบบ่น เราก็รู้สิ่งนี้แต่เราไม่ได้บ่นไง
อ่า
ก็คือพันเป็นคนเสียงดังค่ะ สมมติเราเราอยู่ในห้องแบบนี้ รู้เลยพันเดินมา แน่นอน
มาคนที่แต่งตัวเยอะที่สุด
เออ
จริงเอาละเติมลิฟต์อยู่บนรถหรือเปล่า
ยังไม่มาเอาละ ก็คือ
โอ้โห
คือตัวเป็นไม่มาได้ด้วย
เพื่อนๆอาจจะชอบแบบแหน่เสียงไอ้พันแน่นอนนี่นี่นั่นแต่เราจะไม่ใช่ฝ่ายบ่นไงคือเพื่อนชอบบ่นแต่เราอะรับรู้สิ่งนี้ก็
เออ
ไม่เขาหูตึงไงเขาไม่ค่อยได้ยิน
ใช่ หูไม่ได้ยินเท่าไหร่ดีนะ
แต่พี่แฮนจะเป็นตลกที่เรารู้สึกว่าเราสามารถขำได้กับทุกเรื่องของเขาอะไรอย่างเงี้ยในกองถ่ายที่กำลังตึงๆคนอื่นกำลังแบบเหนื่อยแล้วอะไรเงี้ยพี่แฮนก็จะเริ่มแบบมี energy อะไรของเขาใช่ไหมตาม energy ไปด้วยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าแบบมีมีเรื่องอะไรที่แบบอยากหยุด
พลังบวก
พี่แฮนนาเป็นคนที่ชอบกระจกมากค่ะทุกคนทุกที่ที่สามารถสะท้อนเห็นเงาหน้าของตัวเองได้อะเขาจะไปอยู่ตรงนั้นแหละ
ยังไง <laughs>
คือถ้าไม่รู้จะเรียกหาพี่แฮนยังไงก็ให้เอากระจกมาตั้งเดี๋ยวเขามาเอง
คือถ้าเป็นผีอ่ะก็คือจูบทูบนะแต่หนูคือต้องเอากระจก
เขามีกระจกติดตัวด้วยนะคะทุกคน
โอ้ ติดกระจก หนูสวยแล้วลูก
ตอนเด็กไม่มั่นใจในตัวเองมั้งพอเราสวยขึ้นเราไม่ชินกับหน้าตัวเองไงพอเราสวยขึ้นเราไม่ชินกับหน้าตัวเองไง
ปังว่ะ
ตอนแรกคิดว่า โฟร์อีฟ จะไม่เอ๊ะแต่ว่าเพราะว่า
ไม่เอก็แย่แล้ว
เพราะว่าตอนเด็กอ่ะเคยได้ของขวัญวันเกิดเป็นกระจกเพื่อนซื้อให้แล้วเพื่อนหนูก็ถามเพื่อนว่าซื้อให้ทำไมเพื่อนก็บอกว่าเนี่ยยูส่องตลอดเลยอะไรประมาณนี้
อ๋อ
อ
เออมาตั้งแต่เด็กจนกระทั่งตอนเข้ามาอยู่ใน
ืม
โฟร์อีฟ อยู่ได้แบบสักพักหนึ่งนะแล้วมี member ทักขึ้นมาว่าแบบส่องอีกละอะไรแบบนี้เหมือนเดจาวูพี่เหมือนวับว่าแบบเฮ้ยโดนทักมาก่อนมันก็เลยกลายเป็นว่าทุกคนเริ่ม
อืม
เริ่มสังเกตมากยิ่งขึ้น
เออเออเออ
พันคนที่ชอบถ่ายรูปค่ะ ถ่ายชุดนี้นะคะถ้าสมมติชุดนี้พี่ต้องเตรียม memory ไว้สักหนึ่ง
นั่นเลยไป <laughs> เยอะเหรอ
โอ้โห คือพันถ่ายรูปเยอะแบบถ้ามุมนี้ได้สักร้อยรูปอีกมุมหนึ่งก็ต้องร้อยห้าสิบ ก็เป็นคนถ่ายเยอะมากๆน้องต้องเลือกคนถ่ายรูปให้ที่แบบไม่หงุดหงิดบางที mem น้องเต็มก็ต้องแบบเต็ม
จริงเหรอ
เมมน้องเต็มก็ต้องมาก็ต้องมายืมขอเพื่อว่า พี่แฮนครึ่งตัวนี้
น่ารักอ่ะ
ขอขอเต็มตัวนิดนึง ให้พี่แอมขออันนี้อันนี้ คือคนปกติหนึ่งสองสามหนึ่งสองไม่ค่ะไม่ต้องนับกดกดกดไปก่อนเดี๋ยวน้องไป
<laughs>
กดไปก่อนค่ะเดี๋ยวเลือกเองเขามีมุมสวยของเขาไหม
เลือกเอง
สุดยอดอ่ะ
ซ้ายขวาหรือด้าน
หนูสวยทุกมุมค่ะ
ถ้าเป็นคนที่แบบได้ทุกมุมจริงๆ
อุ้ย
ชมชม
save ไว้นะคะ ตัดตัดไปลงนะเนี้ยตัดไปลง
ไม่เคยใช้รูปอ่ะ
<laughs> โอ้ยน่ารักอ่ะ
เกม member ไม่อยู่พวกหนูขอเล่า ให้ทั้งคู่ตอบคำถามว่า member คนไหนคือที่สุดของคำถามนั้น
คือแบบเขา enjoy กันมากเลยนะคือเขาเหมือนจริงเขาแบบเป็นคนที่แบบรู้ทันกันอ่ะ เออ ดูเหมือนกัดกันแต่ดูรักกันมากเลยนะ
โอเคค่ะเรามาเล่นเกมกันกับเกม Member ไม่อยู่พวกหนูขอเล่า
ยังไงล่ะ
อีนั่น
<laughs>
มีอีโมจิประจำตัวของเพื่อนแต่ละคนคิดว่าเพื่อนๆแต่ละคนเราให้เป็นตัวไหนกันบ้างของแต่ละคนเป็นใครบ้างนะอย่างเอาอย่างกล้วยเรารู้อยู่แล้ว
กล้วยคือฝ้าย
อ่า
อ่า
พระอาทิตย์คือไมค์เพราะว่าชี
คือพี่ใหม่
อ๋ออาทิตย
ชื่ออาทิต
อาทิต
า
ยา
ยา
พี่โจคือทันตะวัน เพราะว่ายิ้มเหมือนทันตะวัน
อื ม
อ่า
ทันตะวันยิ้มได้วะ พี่ออมคือไดโนเสาร์
ทานตะวันอ๋อ
ใช่เพราะว่าเขาหน้าเหมือนไดโนเสาร์
อื
จริงแฟนคลับเคยซื้อชุดไดโนเสาร์ให้พี่ออม
ม
ไม่พี่ออมชอบใส่สีเขียว
เออ
ใช่แต่นางบอกว่าชอบ
ชอบสี
อืม
สีเขียวนางชอบสีม่วง
ม่วง ชีชอบสีม่วง
ถ้าของใช้หนูเป็นสีเขียว
สีเขียว คือทุกคนอาจจะเข้าใจผิดว่ามันอะชอบสีเขียวแต่เวลายัดเยียดสีเขียวให้มันมันจะไม่เอา
เออ คือรองเท้า
ชอบอะ
<laughs> ดูรองเท้า
อย่าหลอกตัวเองเพื่อนบางทีอ่ะ
ใช่ แล้วก็อาไอคือกระต่าย
อืม โอ้เหมือนจริง
ใช่แล้วก็ของแฮนี่คือดอกกุหลาบ
กุหลาบเพราะว่าชื่อหนูไง
อืม
เพราะว่าสวยแต่ร้ายค่ะ
ยอยอยอ
แต่ทุกวาเลนไทน์ก็ต้องมีฉัน
เอ้ย
ของพันคือ
ปังมาก
ยอยอ
เลิศ
แต่ทุกวาเลนไทน์ก็ต้องมีฉัน ของพันคือลูกพีชค่ะ ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่
<laughs> เลิศอ่ะทันกัน
ของพันคือลูกพีชค่ะ ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่
Member คนไหนที่จำท่าเต้นเร็วที่สุด
ไฟปะ
คือคนเนี้ยดูเหมือนเป็นคนที่แบบผ่านไปนานแล้วก็ยังจำได้เออแต่ก็เร็วอะ
หนูให้ two in one ละกันพี่
อ่าได้ค่ะ
กรีไออากรี
ไฟปะ
หนึ่งสองสาม
ฝ้ายกับอา
ไฟอาอายโอ้
คือฝ้ายเป็นประเภทแบบ คือเขารู้ท่าว่าท่าอันนี้คือ twerk ท่านี้คือ waacking อะไรแบบนี้
เออ ใช่เพราะว่าแบบเขาแข่งเต้นมาก่อน
อื ม
ชีก็เลย get เร็ว
ด้วย อืม
ส่วนอาไอเป็นสไตล์แบบ TikToker ที่แบบจำท่า
เออ
แกะได
เร็ว
้
ใช
ใช่แกะเร็วนั่นนี่
่
สุดยอด
นั่น
แล้วปกติในวงของเราอ่ะมันจะมีแบบตำแหน่งกันปะแบบ main vocal แบบ main dance อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันไม่ได้แบบมีตำแหน่งตายตัวพี่แต่ว่าส่วนใหญ่มันก็จะเป็นความถนัดของแต่ละคนมากกว่า
ไม่ได้ชัดขนาดนั้น ใช่
อืมแล้วของหนูสอง
คือพอ
อืม
คน
ถนัดสวยค่ะ ถนัดสวยค่ะ
กูชอบแฮนนามากเลิศว่ะโคตรเลิศวันนี้แฮนนาคือแบบ เอ็ม วี พี ของวันนี้
เป็นความถนัดของแต่ละคน
ถนัดสวยค่ะ
ใช่
มากกว่า
อืม
ชอบ
สองคน
ถนัดสวยค่ะ ถนัดสวยค่ะ
จริงค่ะมีเชื่ออยู่แล้ว
ครั้งแรกที่พูดเข้าปาก
Member ที่ชอบรับบทให้คำปรึกษาหนึ่งสองสามเจน่า
เลิศว่ะ อ่าโจริน
เจน่าคือใครอ่ะ
เจน่าคือใครวะ
คือพี่ไมค์
พี่ไม
พี่ไม้ มันแล้วแต่
ค์
depends ไงว่าใครอยากปรึกษาใคร
อ
อืม
แต่อันนี้ก็พี่โตทั้งคู่
ืม
อ๋องั้นเดี๋ยวเล่าให้ฟังถึงแต่ละคนหน่อยดีกว่าว่าทำไมเราถึงไปปรึกษากับสองคนนี้
คือหนูไม่ไม่ค่อยพูดกับใครอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าพี่โจจะเป็นประเภทชอบถามมากกว่าเขาถามเราก็เลย
อ๋อ
อืม
ต้องพูดไงพี่
<laughs>
ถ้าปรึกษาก็จะทักลงกลุ่มใหญ่ ๆ เลย
อ่า
ใช่ว่าแบบทำไงดีแคปหน้าจอป๊อกทุกคนก็จะออกความคิดเห็นกันใช่
เออ
อืม
ของหนูที่เป็นพี่ไมค์เพราะว่าเรารู้สึกเหมือนแบบเขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูงมากเวลา
อืม
อืม
เราคุยกับเขาแล้วเราจะได้แบบข้อคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเป็นคนที่แบบเรารู้สึกว่าเราคุยด้วยแล้วสบายใจ
อ่า
อืม
คิดว่าในในกลุ่มเรา member คนไหนที่ตอบแชทไลน์เร็วที่สุด
พันป่ะ
หนูพร้อมค่ะ
โอเค
หนึ่งสองสาม
คนเดียวกันปะ
แฮนน่าเหรอโจริน
ไม่ใช่ฉันตอบตัวเอง เธอฉันจับ
ยังไงวะ
ได้เลยเหรอ
แต่เหมือนใน ATLAS หรือ โฟร์ อี ฟ นี่แหละค่ะ พูดว่าแบบเอ้ยแฮนนาเป็นคนตอบแชทเร็ว แต่หนูไม่ค่อยทักหาคนอื่นไงเลยไม่รู้
อ
อืม
คือของพันนะตอืบพี่โจเพราะว่าพี่โจดูเป็นคนที่ไวมากกับเรื่องโซเชียลอะไรเงี้ย
ม แซ่บมาก
อ๋อใช่
เหมือนแบบบางทีแบบทักอะไรไปลงกลุ่มแป๊บเดียวหรือตอบ story แป๊บเดียวพี่โจคือจะตอบกลับมาเลยเหมือนเขาแบบ
อืมเหมือน standby
ต้องทันทุกเหตุการณ์อะไรเงี้ย
อืมแล้วใครคือคนที่ดองแชทฉ่ำ
อื ม
พี่ตาออม
ใช่
พี่ตาออมลองมาคือเธอ
<laughs>
อืม
หรอ
ใช่
ไม่คือเธอไม่ได้สำคัญไงไม่คือเธอไม่ได้สำคัญไง
ทุกดอก
Don't touch me Don't touch me
<laughs> ชอบการแปลอ่ะอย่ามาจับจะหนู
Don't touch me Don't touch me
โอ้ย
แต่พี่ออมอะ ดองแบบถ้าหนูไม่ทักซ้ำแล้วทักซ้ำอีกอะเขาไม่ตอบแชทหนูอีกเลยตลอดชีวิตอะหนูพูดจริง
แล้วหนูรู้สึกยังไงกับการที่แบบเราทักแชทไปแล้วเขา
<laughs>
read แต่ไม่ตอบ
หนูไม่ค่อยทักหาใครก่อนค่ะ แต่ว่าเรา safety first เราทักลงกลุ่ม
อืม
ในหนึ่งในเจ็ดอะถ้าอ่านไม่ตอบก็อย่าเจอกันอีกเลย เราจะไม่ทักส่วนตัวเท่าไหร่
อ่า
จะทักในกลุ่มใหญ่ส่วนมาก
อืม
เราเข้าใจเพราะว่าเราเจอคนประเภทเดียวกันเราก็แบบไม่รู้จะออกความคิดเห็นอะไรอะไรเงี้ยเราก็เลยเอออืมแล้วบางทีเห็นแต่ไม่เข้าไปอ่านด้วย
อืม
<laughs> แบบรับรู้เฉยๆพออะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นเรื่องสำคัญก็ตอบเออเป็นเรื่องงานก็ตอบ
อืม อืม
อื
member คนไหนคือ
ม
drama queen ที่สุด
ไม่ไหมอ่ะ
หนึ่งสองสาม
เอาโจลินเหรอไม่น่าเชื่อ
หนึ่งสองสาม
โอ้โจรินเหรอ
คืออย่างที่ดูบอกไปพี่โจเป็นคนเหมือนทันทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะมีข่าวดราม่งดราม่าอะไร
อืม ใช่
ส่งมาในกลุ่มค่ะ
ข่าวข่าวนี้เพิ่งติดเทรนด์ Twitter ไม่กี่นาทีพี่โจรู้ว่าอีไหนโพสต์คนแรก
เออ ใช่
อื
พี่โจคือสรุปมาเป็นพารากราฟให้ฟังแล้วว่า
ม
พี่โจลินเท่ากับทวิตเตอร์เลยใช่ปะ
ใช่
ของแอคค่ะ
<laughs>
ข้อต่อไป member คนไหนขี้แกล้งที่สุด
ฟังมาก
ซึ่งหนูโดนบ่อยมาก
จริงเหรอ
ฉันโดนหลายคนไง
ตาออมปะ
หนึ่งสองสามตาออมอุ้ย
ฉัน
อ๋อ
ฉันตอบพี่ไม้พี่โจพี่พันธุ์เอ้ยพันธุ์
เอ็ม เจ พีเลย อืม
พี่ผ่าน
คือหนูรู้สึกว่าหนูโดนเยอะมากอะคือหนูเป็นคนที่แบบไม่ชอบให้ใครมาใกล้ไงพี่เพราะว่า
อืม
อ๋อ
แบบเชื้อโรคเชื้อโรค คือหนูชอบแบบอยู่คนเดียวมากยิ่งกว่าแต่ว่าพี่ไมค์กับพี่โจเนี่ยแบบชอบแกล้งบ่อย
เออเออเออ
ยิ่งอยู่บนเวทียิ่งแบบโดนบ่อยอะไร แล้วหนูปฏิเสธไม่ได้ คือหนูจะแบบแฟนคลับเห็น ส่วนพันธุ์เนี่ยก็แบบบ่อยมาเรื่อยๆ แล้วแต่อารมณ์
อ๋อ
เวลาจะส่งเข้าเพลงต่อไปเราไม่ได้เตรียมกันว่าเฮ้ยเพลงนี้ใครจะส่งวะมองหน้าหนูพูดไปครึ่งนึงแล้วก็มองหน้าพี่แฮน
เออ
ใช่ คือถ้าเราเห็นว่าหกคนเงียบแปลว่าเราต้องพูดแล้ว
แต่ตอนนี้ เออ
ตอนนี้หนูรอออดิชั่นเป็นพิธีกรรายการ Workpoint อยู่
จริงปะพูดเก่งมากเนาะแฮนนา
ติดที่พี่การน้ำมาก่อน
<laughs> ติดไปกันมาก่อน
ติดที่พี่การน้ำมาก่อน
พูดถึงบน stage
สายลาวาไรตี้ นี่คือแฮนนาเลยเหรอ
ending scene ของ member คนไหนที่แบบจึ้งที่สุด
เรานัดกันแล้ว
ใช่
หนึ่งสองสาม
อาอายเหรอ แฮนนา
ว้า ว
ฉันเขียน P เล็กๆเพราะว่าฉันน่าจะจึ้งกว่า ฉันเขียน P เล็กๆเพราะว่าฉันน่าจะจึ้งกว่า
อ้า
ไม่มีอะไรจะแก้
ปังเกินเขาถามว่าอะไรนะ ปังอ่ะ
ending scene ของ member คนไหนที่แบบจึ้งที่สุด
เรานัดกันแล้ว
ใช่
หนึ่งสองสามว้าว
ฉันเขียน P เล็กๆเพราะว่าฉันน่าจะจึ้งกว่า ฉันเขียน P เล็กๆเพราะว่าฉันน่าจะจึ้งกว่า
อ้า
ไม่มีอะไรจะแก้ คือมันจึ้งทุกคนพี่แต่ถ้าให้ที่สุดก็ต้องเป็นหนู
เออ เออ
ไม่แต่ถ้าจึ้งกว่าก็น่าจะเป็นหนูนะคะ
มันแล้วแต่เทส
พอ ending scene ฉ่ำๆใส่กล้องหนึ่งสองสามอ๋อมีมีมีเอฟเฟกต์ลมมีเอฟเฟกต์ลมขำสุดอยากจะแซวสุด
โหปังว่ะ <laughs>
อาอายละกัน
เออเออใช่
น้องทำไงอ่ะ
ชอบเคี้ยวมันฝรั่ง
บริหารกรรม
บริหารกราม
เออน่าจะได้วี
member คนไหนที่ energy เต็มร้อยแข็งแกร่งท้าแดดท้าฝนสุดๆหนึ่งสองสามอา
ค่าแต่ทับผม
อาอายพี่ไมค์
อายกับพี่ไมค์
คือหนูให้อาอายเพราะว่าแบบคือน้องเป็นคนงานหนักอะและน้องไม่เคยบ่นว่าเหนื่อยเลยน้องก็แบบ
อืม
สุดยอด
สมมตินอนแค่สามชั่วโมงห้าชั่วโมงแล้วลุกมาทำงานก็ยังมี energy อยู่
อืม
เลยไม่ค่อยเห็นมุมแบบนั้นเท่าไหร่
เออใช่ใช่แต่ว่าของที่ของหนูตอบเจ๊ไม้ก็
อืม
feel feel เดียวกันค่ะเหมือนแบบพี่มายเขาก็ถ่ายละครด้วยอะไรเงี้ยที่ต้องแบบลงน้ำนู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้แล้วก็รู้สึกว่าเออเขาเป็นแล้วเขาไม่ค่อยบ่นด้วยเหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าเขาเป็นคนแบบ strong
เวลาไปออกออกต่างจังหวัดออกต่างประเทศไปแบบไปทัวร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามีแบบ
สุดยอดเนาะ
roommate เป็นใครกันบ้าง
อาอายค่ะ
อ๋อของหนูฝ้าย
คือห้องหนูอะหนูกล้าพูดเลยืว่าเป็นห้องที่สะอาดที่สุดแล้วก็
อ ม
เออจริงจริง
สงบที่สุด และห้องข้างๆเนี่ยจะมักเป็น
<laughs> ที่เสียงดังที่สุด
เราเราไม่ค่อยพูดกันนะคะ คือพอถึงห้องก็เหมือนแบบจิตใครจิตมันอะมันเป็นแบบช่วงพักเบรกโฆษณาสักครู่ แต่อาอายเนี่ยจะเป็นประเภทแบบติดผ้าผ้าเด็กอะ
อ
ผ้าเน่า
อ๋อผ้าแบบใช่ผ้าผ้าเด็ก
ื ม
เราจะชอบเห็นน้องแอบแอบมาบ่อย
จริงๆของหนูกับฝ้ายคืออยู่ด้วยกันไม่มีความจริงๆเอาตรงนะพี่ ฝ้ายไม่ค่อยอยู่กับหนูค่ะฝ้ายเขาจะเป็นชีวิตมนุษย์กลางคืน
เขาจะแบบออกไปนู่นนี่นั่นไปหาอะไรกิน
คือเราง่วงแล้วไงสรุปก็คือเหมือนอยู่คนเดียว
มันจะมีบ้านที่เป็นห้องที่เป็นเพื่อนมาลงอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นห้องของใคร
พี่ตาออม
พี่ตาออม
มาถึงทั้งหมดทุกคนเหรอหรือว่าอยู่ชอบไป
อืม
พี่ตาออมอ่ะจะชอบพิมพ์ลงกลุ่มว่ามาห้องนี่ไหม
อ๋อ
อ่
feel
ใช่สุดท้ายไม่มีใครไป
า
นั่งกินอยู่คนเดียว
รู้ว่าตีห้าแน่
เออ
ไม่
แน่
<laughs>
ไป
นอน
ก็เลยแบบไม่มีใครไป
ก็คือเมาแซบ
พี่เป๊กคู่ซีคาราโอเกะทั้งคู่ต้องแข่งกันต่อเนื้อเพลงที่หายไปให้ถูกต้อง
วัดความสนิทของทั้งสองคนเพิ่มไปอีกหนึ่งเวลว่าทั้งสองคนจะคิดเหมือนกันไหม โดยเราจะแบบบอกโจทย์ไปหนึ่งคำและให้ร้องเพลงเป็นเพลงเดียวกันโอเคคำที่หนึ่งคำว่าเพื่อน
ขำดีอะทุกคน
เปลี่ยนไป
ถ้าเธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่น
เป็น
<laughs>
รีเบิร์ดกันมา
หนูเพื่อนรักเลยค่ะ
อืม
แอบ
คำที่สอง
ไม่เหมือนกัน
คำว่ารักหนึ่งสองสาม
รักแรกมันรักแรก
รักแรงมันรักแรงมันรักแรงมัน
อุ๊ยอันนี้เหมือนกัน ก็คือเพลงดังอะเนาะปังมาก
คำสุดท้ายขออีกหนึ่งคำคำว่าน่ารักหนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสาม
น่ารักชึกชึกอ่ะน่ารักชึกชึกอ่ะน่ารักชึกชึกอ่ะ
น่ารัก น่ารัก น่ารัก
<laughs>
เรามันคนละเทนไง
เออ
เออหนูมีอะไรอยากจะแบบบอกกันไหมเอาแบบเป็นซีนซึ้งน้ำตาคลอได้เลย มีอะไรอยากจะแบบพูดเสริมความในใจให้แก่กันและกันไหม
เอาละ เริ่มแล้ว
ไปใส่น้ำตาเหรอ
ใส่น้ำตา
เดี๋ยวน้ำตา
จะบอกพันว่าก็เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นแหละ แล้วก็ให้ระมัดระวังตัวเองมากยิ่งขึ้นยิ่งโตขึ้นก็แบบเราเจอผู้คนมากยิ่งขึ้น
เอ้ ย
เป็นเหมือนเดิม เพิ่มเติมแค่ be careful
นี่
ขอบคุณที่แบบว่าเป็น
น่ารักอ่ะ
energy ดีๆให้กับวงแล้วก็คอยแบบว่าเป็นเสียงหัวเราะให้กับพวกเราอะไรเงี้ยอยากบอกว่าแบบเก่งมากๆเลยเพราะว่ามาจากต่างประเทศเนาะคนเดียวหลายๆครั้งเราก็รู้สึกแบบโอ้โหเก่งว่ะอะไรเงี้ยที่แบบสามารถมาอยู่ต่างประเทศคนเดียวได้ทำงานด้วยทำงานได้ด้วยอะไรพวกเนี้ยก็
อืม
เก่งมากนะ
Thank you so much.
นี
สุดท้ายเดี๋ยวให้ทั้งสองคนฝากผลงานของโฟร์อีฟกันหน่อยหรืองานส่วนตัวด้วย
่ เขารักกันนะทุกคน
โฟร์อีฟ เพิ่งปล่อยเพลงล่าสุดไปคือ I Like Boys นะคะ
ชอบมาก
ใครที่ยังไม่ได้ดู เอ็ม วี นะ คะ ก็ไปดูกันได้เด้อค่ะ
I got you
แล้วก็ผลงานอื่นๆก็สามารถดูได้ที่ทุกช่องทางของ
oh my oh my god ใช่ไหม
โฟร์ อีฟ Official ค่ะ
Yes sir
ฝาก ไอ จี นะคะ พันเริ่ม
P P U N N C H นะคะ สามารถ search ไปเลยทุกช่องทางเนี่ยก็จะเจอหน้าสวยๆนี้เองค่ะ
ไอ จี Facebook Hannah นะคะ search แค่คำว่า Hannah คนสวยขึ้น
<laughs>
อยู่ในหัวฉัน
ชอบอ่ะ
ฉันได้เธอ โอ้คุณพระคุณพระ
คุณพระ Oh my god
โอ้คุณพระหลีกทางให้ด้วย โอ้คุณพระคุณพระ
เอาคุณพระพระคุณพระ
ฉันบอกว่าฉันชอบผู้
ชอบผู้ชาย
บอกเพื่อนเธอเซ ฉันคลั่งเขามา ฉันชอบผู้ชาย ฉันไม่จอมปลอม เอ๊ะ ฉันบอกฉัน
ฉันชอบฉันชอบผู้ชาย
ผู้ชาย อ๋อ มันคือคำแปลเหรอเนี่ย
วันนี้มันเลิศจริง
ตายละเลิศว่ะ เลิศจริงค่ะทุกคน คือตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาจะสี่ทุ่มกว่าแล้วนะคะ ทุกคนก็มานั่งหัวเราะแบบว่าอย่างบ้าคลั่งนะคะ <laughs> คือจะแบบว่าพันกับแฮนนานี่ตลกมากเลยนะทุกคน คือไม่คิดว่าจะตลกขนาดนี้นะ เออ แต่ก็แบบเคยเห็นแฮนนาแบบว่ามีความแบบโจ๊ะๆอยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่คิดว่าแบบ เออ เขาจะตลกกันทั้งคู่ขนาดนี้ทุกคนเป็นอะไรที่อึ้งของจริงนะคะ <laughs> แล้วก็สนุกมากเลยนะคะสำหรับพันแฮนนาต้องหาดูบ่อยๆแล้วทุกคน เพราะว่ามันจริง ขำเวอร์ ช็อต feel กันไปกันมาคือแบบสุดยอดมาก เลิศลูกสาวแม่จริง โอเคค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะจ๊ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็มีคลิปอะไรมันๆอีกนะคะ บอกกันนะจะทำ react จ้ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ